ที่เขาคัดสรรมาแล้วว่าเป็น the best of the year หลายๆคนประสบปัญหาว่าเวลาเราทำแล้วว่ามันไม่เห็นผลลัพธ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับส้มอีกแล้วนะคะ ในช่อง Rasita Professional นะคะ อย่าลืมไลค์ Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเราค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันใน Challenge 28 Day Forever Young นะคะว่า 28 วันนวดหน้าโกงอายุนะคะ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มฟรีใน Facebook นะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แล้วก็อัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างค่ะ คือคลิปที่ผ่านมาเนี่ยส้มก็แชร์เทคนิคแล้วก็สิ่งที่ส้มทำจริงๆนะคะ ในชีวิตประจำวันแล้วมันทำให้เราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบหน้านะคะ ที่ทำให้มันกระชับขึ้นเด็กลงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผิวพรรณหรือสุขภาพนั่นเองนะคะส้มก็แชร์ไปทั้งในเรื่องวิตามินนะคะ ที่กินเข้าไปหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับท่านวดที่ใช้เป็นประจำท่านวดไม่ต้องเยอะนะคะ ใช้ความสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเรามีความสม่ำเสมอท่านวดท่าไหนก็ตามที่คุณทำบ่อยๆ คุณจะเห็นผลลัพธ์กับสิ่งนั้นในวันที่ 12 จะชวนทุกคนนะคะ มาเปลี่ยนการบริหารใบหน้ากันบ้าง นอกจากการนวดแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้หน้าเรายกกระชับได้ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดูดีได้ผิวดูโกลได้นะคะ ก็คือการโยคะหน้านั่นเองนะโยคะหน้าเนี่ยมีมานานแล้วนะคะ แต่หลาย ๆ คนประสบปัญหาว่าเวลาเราทำแล้วอะมันไม่เห็นผลลัพธ์ จริง ๆ แล้วนะคะ การโยคะหน้าเนี่ยมันต้องอาศัยความสม่ำเสมอมาก ๆ ทุกคน โดยส่วนตัวส้มเองอะส้มว่าการโยคะหน้ามันมีข้อดีมากๆเลยก็คือ เราอยากทำตอนไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้นะคะ ไม่ต้องมาล้างหน้าหรือเตรียมอุปกรณ์ ตอนไหนคือทำได้ตลอดเวลาการโยคะหน้าของเราวันนี้ค่ะ เราจะมีท่าโยคะนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นท่าที่ the best of the year เลยนะ the best of the year นะจริงๆมันมีทั้งหมด 15 ท่า เป็นท่าโยคะที่เขาคัดสรรมาแล้วว่าเป็น the best of the year แต่ว่าเราอ่ะจะเอามา 5 ท่าแบบเด็ดๆ 5 ท่านี้นะคะ เป็น 5 ท่าที่ส้มไปดูไปศึกษา แล้วก็ลองทำแล้วรู้สึกเลยว่ามันเห็นผลจริงๆนะคะ ถ้าทำไปเรื่อยๆมันเห็นผลจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 5 ท่าโยคะที่เป็น the best of the year ที่ส้มเลือกมาให้ทุกคนได้ทำกันมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
มาเริ่มที่ท่าแรกนะคะ ท่า blowing air ค่ะ ท่านี้นะคะเราสูดลมเข้าไปในปากของเราให้มากที่สุดค่ะทุกคน ทำเหมือนเวลาที่เราบ้วนน้ำยาบ้วนปากเลยนะคะ เราจะย้ายลมไปทางด้านแก้มซ้ายแก้มขวาแบบนี้สลับกันนะคะ สักประมาณ 15-20 ครั้งค่ะ นี่เห็นไหมคะ กล้ามเนื้อเวลาที่เราขยับแก้มเห็นไหมคะ ขยับเยอะมากเลยกล้ามเนื้อส่วนล่างโดยเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณมัดแก้มนะคะ ท่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการลดไขมันบริเวณแก้ม ใครที่แบบแก้มบวมๆแก้มเยอะๆนะคะ ลองใช้ท่านี้ดูนะคะ อีกทั้งนะคะมันก็จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเข้ารูปได้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ท่าที่2นะคะทุกคน ท่านี้เรียกว่า Face Fish Exercise ค่ะ ท่านี้นะคะก็คือเราดูดปากเข้าหากันแบบนี้นะ มันก็จะเหมือนปากเล็กๆเป็นปากปลานะคะ ทุกคนเห็นจุดที่ส้มชี้ไหมคะ มันจะช่วยทำให้ กล้ามเนื้อบริเวณแก้มของเราเนี่ยผ่อนคลายนะ แล้วก็จะทำให้ช่วยยืดกล้ามเนื้อบริเวณคอเหนียงนะคะ และอีกทั้งนะมันก็จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเป็นเชฟ ดูมีลักษณะของ V shape มากขึ้นด้วยนะคะ ทำดูดเอาไว้แบบนี้นะคะ ค้างสักประมาณ 10 วิ 5 เซตค่ะ ต่อกันที่ท่าที่ 3 เลยนะคะ ท่านี้เรียกว่า wide smile นะคะ ก็คือการยิ้มกว้างๆนะคะ ก็คือยิ้มแบบนี้นะคะ ทุกคนยิ้มให้กว้างที่สุดนะ ให้ตึงเลยนะ แล้วก็เบิกตาให้กว้างขึ้นนะคะ ทำครั้งหนึ่งนะค้างไว้ประมาณ 3-5 วินะคะ ทำ5เซตค่ะ ท่านี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นท่าโยคะที่ช่วยในเรื่องของทำให้หน้าเรียวเร็วที่สุดเลยนะคะ แล้วก็กระชับกล้ามเนื้อรอบมุมปาก ไม่ทำให้ปากของเราตกง่ายนะคะ อีกทั้งนะจะช่วยในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อบริเวณคอเหนียงนะคะ กระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้ดีมากๆ ต่อมาท่าที่ 4 ค่ะ ท่านี้เรียกว่า facial stretch นะคะ คือการยืดกล้ามเนื้อบริเวณหน้านั่นเองนะคะ เอามือนะคะของเรานะคะ 2 นิ้ววางไว้แบบนี้เรายกขึ้นเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ ยกตรงบริเวณขมับค่ะ ใช้นิ้วโป้งค่ะ ยึดตรงบริเวณกล้ามเนื้อกรามแบบนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวทำให้ดูแบบว่าง่ายๆนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ในขณะที่เรายกขึ้นนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าหน้าเราตึงขึ้น ทุกกล้ามเนื้อเนี่ยถูกยกขึ้นนะคะ มันจะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย ในขณะที่เรายกขึ้นแบบนี้ค่ะ ค้างไว้สักประมาณ 3-5 วินะคะ ทำสักประมาณ 10 เซตนะคะทุกคน ท่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการยกกระชับใบหน้าค่ะ แล้วก็กระชับผิวของเราให้ตึงขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อกรามนะคะ แล้วก็บริเวณร่องแก้มเนี่ย ดีขึ้นนะคะ ก็คือทำให้ร่องแก้มของเราตื้นขึ้นนั่นเองนะคะเวลาทำนะคะไม่ต้องรีบนะคะ มีสมาธิจดจ่ออยู่กับการทำนะ แล้วก็ผ่อนคลาย เราจะรู้สึกว่าเราสบายมากๆเลยค่ะ เรามาต่อกันท่าที่ 5 นะคะ ท่านี้นะคะเราจะใช้นิ้วเราค่ะ ดึงแก้มนะคะของเราจากด้านในทั้งสองข้าง ล้างมือให้สะอาดนะ ใช้ 2 นิ้วนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงปากเราแล้วก็เหมือนเราควักกระพุ้งแก้มของเราอะค่ะนิดนึงนะคะ ท่านี้นะจะช่วยในเรื่องของการทำให้กล้ามเนื้อมัดปากของเราเนี่ยคนที่เป็นร่องแก้มร่องน้ำหมากเยอะๆนะคะ จะทำให้ดีขึ้น เพราะว่ามันจะช่วยยืดกล้ามเนื้อบริเวณนี้ เวลาเราดึงอย่างเงี้ยค้างไว้สักประมาณ 3 วิทำสักประมาณ 10 เซตก็พอค่ะทุกคนแบบนี้นะคะ จริงๆมันตึงมากๆนะ ในขณะที่ส้มทำส้มรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็มันแก้การแบบเมื่อยหน้านะคะ นี่ทำเลยนะคะแบบนี้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 ท่าโยคะ The best of the year นะคะแต่ละท่านะคะเด็ดๆทั้งนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปทำดูเนาะอย่าทำมากเกินไปค่ะ ทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานความพอดีเนาะคือเช้าเย็นได้แต่ว่าไม่ควรทำตลอดเวลา ก็คือเลือกทำเป็นช่วงเวลาไป แล้วก็ไม่ควรทำตลอดเวลานะคะ อย่าทำจนรู้สึกแบบโหเจ็บหน้าเมื่อยหน้าไปหมดอย่างนั้นก็ไม่โอเคนะคะอันนั้นก็คือมากเกินไป ใครทำแล้วผลลัพธ์เป็นยังไง รู้สึกเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์ด้านล่างคุยกันนะคะ วันนี้ส้มลาไปแล้ว เจอกันในวันถัดไป อย่าลืมไปทำนะคะ เข้า challenge นี้แล้วต้องทำนะ น่าจะเด็กไปด้วยกัน 28 วัน นวดหน้าโกงอายุ วันนี้ส้มลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ